โอ้โหต่างคนต่างฮุกขวานะครับเอาแหมเตะครับเตะซ้ายไปครับง้างหมัดซ้ายตรงครับหมัดขวาครับอัปเปอร์คัตขวาครับหมัดขวา เอาตัวรอดได้ไม่ได้ครับโตโยต้า
โอ้มีแกว่งมีแกว่งครับพยายามโต้ครับอย่างที่ตัวเองยังเมาอยู่ครับพยายามเข้าไปไอ้ซ้ายครับ ซ้ายคืนครับการคอแต่ว่าตัวเองเสียหลักครับเปิดหน้าแรกกันเลยครับยอดอุดรโดนบ้างครับยอดอุดรโดนบ้างครับมีแกว่งแต่ว่ายังมีบวกนั่นแหละครับโอ้โห
โดนใครหล่นนะครับโอ้โดนไปก่อนครับแต่ไม่ถึงกันหล่นครับและพอมาโดนคืนบ้างหล่นครับทางด้านของ
ซ้ายอีกทีนะเจอหมัดเจอหมัดกระเด็นไปนู่น ตามไปตามงานครับตามงานหน่อยครับโตโยต้าโอ้โหดูครับพยายามต่อยหมัดต่อยหมัดทุบทุบทุบอีกทีไม่ให้กอดไม่ให้กอดไม่ให้กอดต่อยซ้ายตามซ้ายอีกทีหมัดขวาครับ
ครับมาโดนซ้ายโดนขวาครับตุ๊ปตุ๊เปะโดนขวาเหมือนกันครับแม่ใครจะหล่นครับคุณผู้ชม
โอ้โหดูครับหวาดเสียวจริงๆครับมันคือเปิดหน้าแรกกันแบบนี้นี่มีโอกาสโดนทั้งคู่อยู่แล้วครับเองโดนก่อนหนึ่งนับ ซ้ายเจอขวาหัวหลุดหัวหลุดกรรมการต้อง
เปลี่ยนไปแล้วนะครับเอาละครับโดนขวาของยอดอุดรเหมือนกันนะครับดูว่าใครจะโดนหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายขึ้นมาครับโตโยต้าหมัดขวาไม่โดนครับ
โอ้โหดูครับตอนนี้เป็นยอดอุดรขยับเดินบ้างครับที่กับปั้นซ้ายของโตโยต้าเอาซ้ายของยอดอุดร
เอา โดนซ้ายเหมือนกัน